สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะเกือบเที่ยงคืนนะคะขณะนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะวันนี้เราอยากจะมาให้ทุกท่านเห็นกันแบบสดๆนะคะกับขบวนรถตู้นำเข้ามากันทั้งหมดนะคะสิบสี่คันและก็จะมีเจ้า Corvette เปิดประทุนตามมาด้วยนะคะพร้อมด้วย Mustang นะคะวันนี้ที่มาไลฟ์สดกันเนี่ยยามค่ำคืนจะเที่ยงคืนแล้วเหตุผลหลักๆเลยคือต้องการให้ทุกท่านเห็นนะคะว่า AEY Auto Import ของเรา มีรถเข้ามาจริงๆค่ะสำหรับ Alphard และ Vellfire นะคะมาเลยแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมวันนี้มันมากันดึกนะคะข้อมูลดีๆที่ทุกท่านควรจะฟังกันนะคะสำหรับปีนี้รถนำเข้าถ้าจะซื้อตอนนี้ท่านต้องดูอะไรนั่นก็คือใบสมอนั่นเองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะชมรถก่อนเลยค่ะ นำทีมมานะคะกับเจ้า Corvette นะคะ Stingray ซี แปด พวงมาลัยขวานะคะเป็นตัว Convertible เปิดประทุนนั่นเองค่ะ มาเลยค่ะมีรถพร้อมให้จับจองนะคะท่านใดสนใจอยากจะขี่เจ้าปลากระเบนเปิดประทุนทักมานะคะ ตามต่อมาด้วยนะคะ Mustang ค่ะ สองจุดสาม EcoBoost สีเหลืองนะคะ มีรถพร้อมรับได้ทันทีนะคะ และตามมาด้วย กับ Alphard นะคะ เอส ซี Package ค่ะสีดำนะคะที่ไหนไม่มีรถนะคะที่ AEY Auto Import มีรถพร้อมรับได้เลยและเราทำถูกต้องทุกอย่างนะคะวันนี้ที่รถเราออกมาดึกกันขนาดนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะแต่รถเราออกมาได้เพราะเรามีใบสมอถูกต้องนั่นเองค่ะเอาละค่ะตามต่อมาค่ะ รถตู้นะคะ เอส ซี สีดำค่ะคันที่สอง มากันแล้วนะคะ เอส ซี สีขาวค่ะคันที่สามนะคะเรานับกันเลยนะคะ และ เอส ซี สีขาวค่ะ คันที่สี่ค่ะมากันแล้วค่ะ ใครยังไม่นอนทักทายมาได้นะคะ คันที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> คันที่สี่เนาะอ่ะ และเป็น เอส ซี นะคะสีดำค่ะคันที่ห้านะคะมากันแล้วค่ะ คันที่ห้า และตามมาด้วยนะคะ เอส ซี สีขาวคันที่หกนะคะ ค่ะคันที่หกนะคะ มากันเยอะจริงๆนะคะ และ เอส ซี นะคะสีขาวคันที่เจ็ดค่ะ เราไปนับกันข้างนอกต่อเลยเพราะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีเดียวเลยว่าเรื่องอะไรบ้างนะอันนี้เป็น เอส อาร์ ซี ค่ะ Top Hybrid นะคะสีขาวค่ะ และคันนี้เป็นตัว จี เอฟ นะคะ สีขาวค่ะ คันที่เท่าไหร่ละ เจ็ด แปด เก้ามั้ง <laughs> อันนี้ก็เป็น จี เอฟ สีขาวค่ะ นะคะ และมาด้านหลังก็จะเป็น เอส อาร์ ซี นะคะสีแดงมากันทั้งหมดสามคันนะคะ เอส อาร์ ซี สีแดงค่ะ และด้านโน้นค่ะ นะคะเมื่อกี้นับเดี๋ยวเราไปนับกันอีกทีหนึ่งเนาะ ตัดจาก เอส อาร์ ซี สีแดงแล้วก็จะเป็น Vellfire นะคะตัวสุดท้ายและคันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Vellfire แซด จี รถที่ ยุติการผลิตแล้วแต่เป็นรถที่จะกลายเป็นตำนานและเป็นรถรุ่นสะสมนั่นเอง และตบท้ายนะคะคันหลังนะคะก็จะเป็น เอส ซี สีดำค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปให้เขาเอารถลงแล้วเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันดีกว่านะคะทุกท่านตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับปีนี้ท่านใดที่จะซื้อ รถนำเข้านะคะ กรุณาตรวจสอบให้ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้มีประกาศการใช้ใหม่นะคะว่ารถทุกคันที่นำเข้ามานะคะจะต้องมีใบสมอนะคะใบอนุญาตการนำเข้านั่นเองนะคะที่เอ่อเอ่อเดี๋ยวนะคะพาชมก่อนเลย เป็นใบอนุญาตการนำเข้านะคะ หรือสมอนะคะก็คือใบอนุญาตตรวจค่า ซี โอ ทู จากสถาบันยานยนต์นั่นเอง รถต้องมีการทดสอบนะคะตามค่ามาตรฐานที่กำหนดนะคะ เราไปนั่งนับตรงนั้นแล้วไล่ไปข้างหลังดีไล่ไปข้างหน้าดีกว่า วันนี้คือที่ผ่านมาน่ะคือ AEY Auto Import ของเราเนี่ยเป็นผู้นำร่องความถูกต้องมาโดยตลอดนะคะทุกท่านนะคะคือรถของเรานะคะเรามีใบอนุญาตนะคะสมอถูกต้องทุกคันและทำอย่างนี้มานานมากแล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการที่ผ่านมาถามว่าอ้าวรถที่อื่นที่ผ่านมาเขาทำกันยังไงที่ผ่านมาที่มีรถออกมากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเมื่อก่อนเนี้ยยังเป็นการอนุโลมนะให้ใช้เทียบกันได้นะคะแต่ตอนนี้ มีการประกาศออกมาแล้วโดยเฉพาะปีนี้นะคะว่าถ้าไม่มีใบอนุญาตนะคะเป็นของตัวท่านเองหรือบริษัทนำเข้าเองนะคะ จะเอารถออกไม่ได้หรือถ้าเอารถออกมานะคะ โดนมีความผิดแน่นอนนะคะวันนี้ AEY Auto Import ของเรา เอารถออกมาได้แต่วันนี้ที่ออกมา ดึกหน่อย เหตุผลเพราะว่า เขามีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดมากขึ้นนะคะแต่ของเราไม่มีปัญหาของเรามีใบอนุญาตนำเข้ามาเป็นหัวบริษัทนำเข้าของเราเองและมีมานานมากแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะโดนย้อนหลังด้วยสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วหายห่วงค่ะซื้อรถกับ AEY Auto มั่นใจรถนำเข้ามั่นใจ AEY Auto Import ค่ะแล้ววันนี้ เอามาให้ทุกท่านเห็นเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมอะโรงงานปิดอะปิดตั้งแต่เดือนที่แล้วอะแล้วทำไม เอ อี วาย เอามาได้ยังไงวันนี้เป็นบทพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นแล้วค่ะว่าเอ๊ะพูดจริงทำจริงมีรถจริงๆไม่ได้ขายกระดาษนั่นเองค่ะเชิญชมเลยมานับกันดีกว่า นับกันดีกว่าเมื่อกี้นับแล้วลืม นี่นะคะอ่ะนับกันเลย อ่า Alphard นะหนึ่ง Vellfire สองอ่ะค่ะอันนี้ เอส ซี นะ แล้วก็อ่ะช่างกล้องไม่ต้องเดินถอยหลังอ่ะไปทางโน้น สองแล้วนะ อ่า Vellfire นะคะ เอส อาร์ ซี นะคะสามสี่ ห้า ห้าแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันนี้มีความรู้ดีๆหกเจ็ดนะคะ แปดเก้าสิบนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะสิบสามแล้ว สิบสี่ Mustang อีกคันหนึ่งสิบห้า Corvette ไปไหน อ่านี่เลย Corvette อีกคันหนึ่งวันนี้รถนำเข้าหรูออกกันมาทั้งหมด สิบหกคันเลยค่ะทุกท่านนะคะวันนี้ บอกเลยนะคะว่าเอ๋พูดจริงทำจริงนะคะแล้วก็หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมาได้ยังไงพูดเลยนะคะว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนั่นเองนะคะสำหรับรถตู้ที่มากันแบบนี้และพรุ่งนี้จะมีมาเพิ่มอีกเจ็ดคันด้วยค่ะท่านใดสนใจทักกันมาได้เลย เอารถลงเลยค่ะ มาเอาลงเลย ใครยังไม่นอนทักทายนะคะ สำหรับ Mustang นะคะ สองจุดสาม EcoBoost นะคะตอนนี้เรามีรถให้พร้อมส่งมอบนะคะมีสี เอ่อสีเหลืองและก็สีเขียวนั่นเองค่ะและ ห้าจุดศูนย์ ก็จะมีสีเหลืองนะคะอีกหนึ่งคันค่ะนี่เลยค่ะ Corvette นะคะ พวงมาลัยขวา Convertible สีแดงค่ะรุ่น สาม แอล ที แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่Alphard หรือ Vellfire เท่านั้นนะคะที่เรามีใบสมอถูกต้องนะคะอันนี้ทุกอย่างเรามีการตรวจค่า ซี โอ ทู ทุกอย่างตามที่กำหนดมานั่นเองท่านรู้ไหมคะว่ารถนำเข้าเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ยแต่ละที่เนี่ย ต้นทุนไม่เท่ากัน เกิดจากอะไรเกิดจากว่าคุณจะทำถูกต้องแค่ไหนเพราะว่าในเรื่องของการตรวจสอบค่า ซี โอ ทู ของรถแต่ละรุ่นนะคะหันทางนี้ ทุกอย่างนะคะเราก็จะต้องเอ่อเสียในเรื่องของค่าตรวจนะคะบางคันเนี่ยอย่างเช่นAlphardอย่างเงี้ย เมื่อสองปีที่แล้วสองสามปีที่แล้วที่เราทำการตรวจนะตรวจรอบแรกไม่ผ่านเราก็ต้องจัดการตรวจเพื่อให้ได้ค่า ซี โอ ทู ที่ถูกต้องตามที่ เขากำหนดนะคะเราทำทุกอย่างตรวจหลายๆครั้งเข้าไอ้พูดเลยค่ะว่าAlphard Vellfire เนี่ยกว่าจะตรวจผ่านในรับตรวจหลายรอบมากเสียเงินเป็นล้านนะคะไอ้พูดก่อนนะคะตรงนี้แต่เราทำทุกอย่างเนี่ยให้ถูกต้องให้ทุกคนสบายใจและวันนี้ ก็ต้องพูดเลยค่ะว่าซื้อรถตอนนี้กรุณาเรียกดูใบนะคะใบสมอ ว่าเขามีไหมนะคะ หรือใบตรวจค่า ซี โอ ทู นั่นเองค่ะ เพราะเพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มี นอกจากเอารถออกไม่ได้แล้วเอ่อหรือเอารถออกได้นะ ก็จะอาจจะต้องมีความผิดย้อนหลังอย่างนี้ดีกว่านะคะ แต่ AEY Auto วันนี้ประกาศชัดเจนนะคะ รถเรามีทุกคันนะคะ และเรามีมานานมากแล้วด้วย ไม่ใช่แค่เพิ่งมามีตอนที่เขาประกาศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีโดนย้อนหลัง ลูกค้าที่ซื้อรถกับเอไปสบายใจ เอบอกเลยประกาศวันนี้เลย สบายใจทุกท่านไม่โดนแน่นอนนะคะ เพราะเอทำมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะ เอทำมาทุกอย่างแรกๆแล้ว ซื้อรถกับเรา นอกจากที่เราจะมีรถพร้อมรับได้เลย การบริการที่ครบวงจรแล้ว มั่นใจในเรื่อง ความถูกต้องได้เลยนะคะ เอาละค่ะพาชมเลย ขอทิชชู่หน่อย ของจริงนะคะ รถจริง มีส่งมอบจริงๆนะคะ ไม่ได้อิงนิยายนะจ๊ะ ใครยังไม่นอนขอเสียงหน่อยค่ะ ส่วนใครถ้านอนแล้วหรือกำลังจะเข้านอนนะคะ อย่าลืม ตั้งเป็นความหวังเอาไว้นะคะสำหรับรถนำเข้าหรูและตื่นขึ้นมานะคะ ซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมแล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะต้องเป็นของคุณนะคะ คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนฝันดีนะ ฝันว่าได้รถนำเข้าหรูกันเพิ่มกันอีกคนละหนึ่งถึงสองคันเลยค่ะ ตอนนี้ ถามว่าทำไมรถถึงขาดตลาดเนาะ ถ้าใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้อาจจะยังไม่ทราบ แต่ถ้าใครติดตามเอมานานแล้วก็จะทราบว่า มันขาดตลาดจากในเรื่องของ ชิปที่ขาดตลาดนะคะ และอ่ะหลบหลบ <laughs> งั้นหลบตรงนี้เลยแล้วกันดูรถไปแล้วกัน
ทยอยเอาลง
กินส้มตำมันเผ็ดอะเมื่อกี้พริกอะ แสบคอเลยอะ
เขาบอก
นอนดึกนะ ขยันนะ และรถมาตั้ง สิบหก คันขอโทษนะคะ พนักงานเนี่ยอยู่กันครึ่งบริษัทเลยค่ะ อยู่ช่วยกันนะคะ ก็นี่คือพนักงานของ AEY Auto Import ที่บ่งบอกให้ท่านเห็นว่าเราพร้อมการบริการ แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะ เอาเลยเอาเลย ที่บอกว่ารถขาดตลาดหนึ่งโรงงานปิดนะคะ โรงงานปิดญี่ปุ่นปิดประเทศนะ ตอนนี้นะคะ ญี่ปุ่นก็ยังปิดประเทศอยู่นะคะ และหลายคนก็คาดว่าถามว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่อ่ะรถมันจะกลับมาเยอะๆแบบมาเลือกจิ้มแล้วก็รับรถได้เลยเหมือนเมื่อก่อนล่ะ ไอ้ตอบไม่ได้จริงๆนะคะ ในสภาวะของโควิดตอนนี้นะคะ ตอบยากจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้รถเอกก็ไม่ได้หาง่ายนะ เอกก็ ใช้ความสามารถค่อนข้าง สูงจริงๆนะคะ ในการที่จะได้รถมานะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาประกาศให้ทุกท่านเห็นนะคะว่าเราไม่ใช่แค่พูดนะคะ เรามีรถจริงๆ การกระทำนะคะ เสียงดังกว่าคำพูดนั่นเอง นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ทำไมที่อื่นไม่มีรถ แต่ AEY มีรถ นั่นก็บอกแล้วนะคะว่าเชื่อมั่นรถนำเข้าเชื่อมั่น เอ Auto Import ค่ะ ตอนนี้ เอาว่าเอประเมินเองแล้วกันนะ ว่ารถเนี่ยจะขาดตลาดหนักยาวกันไปถึงประมาณเดือนสาม จะเริ่มทยอยมีนะประมาณสักเดือนสี่นะคะ แต่ของ AEY Auto ยังพอมีส่งมอบได้นะคะ แต่ว่าคือรถเรามีเข้ามาเรื่อยๆนะ เดือนหน้าก็มีมาอีก พรุ่งนี้ก็จะมีมาอีกเจ็ดคันนะคะ แต่ถ้าเป็น เอส อาร์ ซี เอส อาร์ ซี พูดเลยค่ะว่า เอว่าเดือนสี่เลยนะคะ เพราะ เอส อาร์ ซี เนี่ยยังไม่ขึ้นลายผลิตเลยนะคะ แต่ถ้า เอส ซี เนี่ยยังพอหาได้ แต่ถ้าใครอยากได้ เอส อาร์ ซี ก็ดูเป็น อี เอฟ ได้นะคะ ท็อปเหมือนกันนะคะ ท็อปไฮบริดเหมือนกันเพียงแต่ภายในเป็นสีครีมนั่นเองค่ะ หลักๆเลยที่มันขาดตลาดนะ อะไรนะ ที่ขาดตลาดเลยนะ ตัวสวิตช์ของตัวเบาะไฟฟ้าของรุ่นท็อป ขาดตลาดไม่มีของนะโรงงานผลิตประกอบไม่ทันนะคะพนักงานติดโควิดด้วยนะคะแล้วที่ญี่ปุ่นก็มีนโยบายในการทำงานของพนักงานนะคะนอกจากปิดประเทศแล้วเนี่ยเขาก็มีการให้พนักงานทำงานกันเนี่ยวันเว้นวันวันเว้นวันนะคะปริมาณของสินค้าก็น้อยลงนะคะและในเรื่องขนส่งก็มีปัญหาด้วยนะคะก็ทุกอย่างเนี่ยน้อยลงหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เท่าที่เอ๋มีมาเนี่ยวันนี้ก็ ก็เหนื่อยนะกว่าจะได้มาเอางี้ดีกว่าแล้วก็นอกจากตัวเบาะนะคะก็จะมีตัวประตูท้ายไฟฟ้าด้วยค่ะนะคะอุปกรณ์ ที่มันไม่มีของ เอาละค่ะมากันเยอะๆจุกๆกันเลยเนาะอ่ะไปดูกันข้างหลังต่อ ปะ ใครยังไม่นอนทักทายนะจ๊ะ และเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันวันนี้ก็มาเห็นสภาพบรรยากาศการทำงานนะคะยามค่ำคืนนะคะของเรา AEY Auto Import นั่นเองค่ะทุกคน นอนดึกนะเราอ่ะ ก็เยอะเนาะ นี่ค่ะ เอส อาร์ ซี จะเข้าเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะสีแดงนะคะว่างพร้อมส่งมอบได้อีกสองคันเท่านั้นนะคะถ้ารุ่นท็อปของ เอส อาร์ ซี ว่างพร้อมส่งมอบเพียงอีกแค่สองคันเท่านั้นนั่นคือสีแดงนะคะเข้ากับเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงกันเร็วๆนี้สีแห่งความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ จี เอฟ ก็จะมีให้เลือกนะคะเป็นสีขาวและสีดำแต่มีไม่กี่คันหรอกค่ะ ระหว่างที่เขาเอารถลง วันนี้ก็อัปเดตเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวให้ชมเอารถลงกันท่านใดสนใจนะคะโชว์รูมเรานะคะ AEY Auto Import นะคะเราตั้งกันอยู่ที่ รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ ค่ะแล้วก็เบอร์โทรค่ะศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก หก หกหรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะสนใจทักมาค่ะ แอดไลน์นะคะ แอด AEY Auto Import นะคะเต็มที่ให้บริการนะคะจะเห็นได้เลยค่ะว่า รถเรามาจริงๆในขณะที่ที่อื่น ไม่มีใครเอาเข้ามาเลยนะคะและ AEY Auto Import ของเรานะคะ เราเป็นถือว่าเป็นที่แรกที่เราเอารถเข้ามาปีนี้และทำทุกอย่างอย่างถูกต้องด้วยค่ะเอาละค่ะชมเลย อ่าค่ะมันก็ยุ่งยุ่งหน่อยหน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้เอ๋ขออนุญาตลาเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยกันมาทั้งวันนะคะ AEY Auto Import ของเรา ผู้นำเข้าผู้นำร่องรถนำเข้าอย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ช่างกล้องพาชมไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวตอบแฟนคลับหน่อย เครื่องพี่อยู่ไหนอะอ๋อ ไม่เป็นไร คุณชาตุพรสิ้นปีเจอกันครับพี่เอ๋ยินดีต้อนรับค่ะ คุณวรรณวัฒน์สุดยอดครับขอบคุณค่ะ คุณมานพอย่าหาคมมากนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับขอบคุณมากๆค่ะ คุณสิทธิชัยสวัสดีค่ะคุณอารันสวัสดีค่ะ ความสุขของกะทิเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะเริ่มต้นที่สองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทค่ะ คุณปุ๊กปิ๊กจัดเต็มเลยค่ะจัดเต็มแน่นอนค่ะถ้าไม่จัดเต็มไม่ใช่คุณเอ๋แน่นอนนะคะ คุณพัชรพรนะคะกูดกูดโอเคคุณอู๊ดเมืองนนท์สุดยอดครับพี่เอ๋ขอบคุณค่ะคุณธีรศักดิ์สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะคุณสุวิชาสวัสดีค่ะคุณเบนดาราไฟคุณเอ๋น่ารักครับน่ารักรักได้นะจ๊ะคุณวีสวัสดีค่ะคุณสิทธิศักดิ์ สวัสดีค่ะ คุณสรินรสที่สุดค่ะคุณเอ๋รสที่สุดในสามโลกเลยนะจ๊ะ คุณวนัทรอชมอยู่ครับคุณเอ๋อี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 นะคะ คุณชัดทุพรรถเข้าอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วจ้ะที่ไหนไม่มีรถมาที่ AEY Auto Import สิคะ คุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนใครเข้ามาทักทายทักทายกับทุกคนนะคะอย่าลืม วันนี้ จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ฝันดีนะคะทุกคนคืนนี้ก่อนฝันก่อนนอน ฝันว่าพรุ่งนี้ได้ขับรถนำเข้ากันนะคะแต่ตื่นมาเร่งขยันทำมือไอ้ทำไม่ใช่ทำมือทำงานค่ะ <laughs> ดึกๆแล้วก็จะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยๆนะคะค่ะเร่งขยันนะคะซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมแล้วรถนำเข้าหรูจะต้องเป็น ของคุณแน่นอนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ